สวัสดีค่ะ วันนี้นะทีมงานอู่โชคอนันต์รถเกษตรและอีแตนชัยภูมิผู้ผลิตและอีแตนคุณภาพมาตรฐานงานส่งออกนะคะ ชื่อนี้ขอการันตีคุณภาพคับแก้วเช่นเคยนะคะ วันนี้อีแตน6ล้อรุ่นใหญ่พิเศษ F นะคะ เกียร์2ลูกนะคะ วันนี้เรามาโชว์ผลงานนะโชว์ช่วงล่างความสวยงามกัน สำหรับคลิปนี้นะคะ สีสันสวยงามนะโดดเด่นลงตัวนะสำหรับของเราอู่ของเราเน้นเป็นพิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงล่างนะคะแล้วก็ ความสวยงามนะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้จริงเพราะทุกสัดส่วนของเราออกแบบมาเพื่อที่จะรองรับน้ำหนัก ได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ เราดูความสวยงามด้านหน้านะคะก็จะมีชุดตกแต่งให้พร้อมเรียบร้อยอันนี้ก็คือเป็นของแถมที่ทางร้านเรานะคะพร้อมที่จะมอบให้ลูกค้านะคะแล้วก็ จะมีนะหมวกด้านบนหลังคานะคะผ้าฝุ่นหน้าหลังชุดไฟตกแต่งตุ๊กตามิชลินเสาธงนะคะทั้งหมด3คู่นะคะจัดไปให้เลยพร้อมความสวยงามแล้วก็ความแข็งแกร่งไปในคันเดียวกันนะคะ สำหรับสเปคช่วงล่างของคันนี้ก็จะเป็นคานหน้าเพลาท้ายของ Hino FC นะคะ ตอนนี้เราก็แข็งแกร่งกันอยู่แล้วนะคะสามารถรองรับน้ำหนักได้ที่ไม่เกิน15ตันนะคะ ชุดเกียร์นะคะลูกหน้าก็จะเป็นเกียร์อีซูซุนะคะลูกหลังก็จะเป็นเกียร์อีซูซุล็อกกี้นะคะระบบเบรกจิฟฟี่นะคะ พวงมาลัย power ชุดกระบอก dump 6ตันนะคะสามารถยกได้ที่15ตันนะคะ โครงคัสซีเหล็กรางน้ำ7นิ้วสามารถที่จะ รับน้ำหนักรับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยมนะคะเพราะว่าเราเสริมความแข็งแกร่งด้วยการซับด้านในคัสซีให้เรียบร้อยแม้จะอายุการใช้งานจะเยอะนะคะเรารับการกระแทกเท่าไหร่โครงคัสซีของเราก็จะสามารถที่จะอยู่ในรูปทรงแบบนี้ได้นานนะคะชุดแหนบ ใหญ่ยักษ์7เซนนะคะตัวนี้เป็นแหนบใหม่นะคะเราอัดให้พิเศษเพื่อความแข็งแกร่งนะคะเราอัดไปให้เลย ไม่ต้องมามัวกังวลว่าจะต้องได้เพิ่มความหนาแน่นเพิ่มเติมนะคะ ขนาดของตัวถังของคันนี้ก็จะอยู่ที่กว้าง2เมตร10นะคะสูงที่เมตร40แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นไปด้านบนข้างบนก็อีก40เซนเป็นเมตร80นะคะยาว4เมตรนะคะของตัวถังเช่นเดียวกันในทุกๆคันเราจะมีการทำการ ใช้โครงสร้างด้านในนะคะเป็นเหล็กรางน้ำนะคะ3นิ้วในการถัก เป็นโครงสร้างแล้วก็ปู ด้านนอกด้วยเหล็กแผ่นขนาดหนานะคะ3มิลส่วนตัวพื้นนะคะเราก็ใช้เหล็กแผ่น3มิลเช่นเดียวกันนะคะที่จะ เป็นตัวรองรับน้ำหนักนะคะ ไม่มีการยุบแน่นอนนะคะ แม้ใช้งานได้นานนะคะ ใช้งานได้นาน สำหรับตัวนี้ แล้วก็เป็นกระบะอลูมิเนียมเกรดเดียวกันกับรถ10ล้อใช้เลยนะคะ ตัวนี้ แข็งแกร่งแน่นอนนะคะ รับประกันเลย ทีนี้เรามาดูนิดนึงนะคะ ในสเปคช่วงล่าง ให้ อู่โชคอนันต์นะคะ ได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ลูกค้านะจะใช้ในการตัดสินใจเลือกใช้รถดีๆจากเรานะคะ ส่วนในการรับประกันนะคะ เรารับประกันของระบบช่วงล่างอยู่ที่6 เดือนนะคะ มีปัญหาเราซ่อมฟรีอะไหล่ฟรีบริการกันถึงที่กันไปเลยในกรณีที่ เกิดจากการที่ลูกที่เรานะคะอะไหล่ที่ใส่ไปมีความเสียหายนะคะ เราก็ดูแลกันให้นะคะ แต่ถ้าเกิดจากการที่ลูกค้านะคะ เข้าผิดจังหวะฟองท้ายแตกหรืออะไรในกรณีนี้ เราก็สามารถที่จะซื้อนะคะอะไหล่ในราคาที่เท่าเซียงกงกันไปเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้รถอีแตนดีๆไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อเราเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 087-874-2040 นะคะ อีกเบอร์โทรหนึ่ง 0910187005 นะคะ เรามีคำตอบและโปรโมชั่นดีๆไว้รอคุณอยู่นะคะ ติดตามกันได้ทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook กันเลยนะคะสำหรับ ลูกค้าทุกๆท่านที่สนใจอยากได้รถอีแตนดีๆจากเราไว้ใช้งานนะคะ ขอบคุณสำหรับในการติดตามในคลิปนี้และทุกๆคลิปกันด้วยนะคะ อู่โชคอนันต์นะคะ เราภูมิใจที่จะสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพนะคะ ให้ลูกค้าทุกๆท่านได้ใช้งานกันต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ